กันเหลียง ยี่ขี่เลี้ยวนะ
ใครเป็นคนขี่ก็ครับ
คนขับนะ
เออ
เดี๋ยวนะ
อ๋อขี่มามันก็เวลงมาเลย
ครับไอ้อย่างจะได้นะมันจะขี่เลี้ยวสักหน่อย
ครับเขาขี่มาจ้าๆนี่นะ
ครับผม ฮัลโหล ปอโต๊ะมาเอียงข้างนี่มาได้
ยังตกเอาตรงนี้ตกอีกอ่ะ
พี่กับเป็นคนขับ
ปุ่นเนาะ ตอนถึงนี้มัน
บุ้ยมันอยู่ดีๆมันก็เหวมาแล้วฮักจะได้ก็บอกขึ้นไง
นี่มันทุกปูนอยู่กับพี่นี่
บุมีครับ
รถเปล่าล่ะ
เขารถเปล่ารถเปล่าเบารถเปล่ากำลังจะกลับร้าน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ร้อยปลายอย่างรถวิ่งได้สูงสุดแค่60ยางมันคนละยางกัน เพราะว่าลูกเบาเจ้าของร้านยางเป็นว่าบ่ต้องขี่เดียวอย่าเพราะยางมันคนละยี่ห้อกันนี่แน่ไม่ดึงกันนี่แน่
อ๋อ
คนละยี่ห้อกันแน่
คนละยี่ห้อกัน
ครับร่างลายมันเป็นไอ้นี่ก็ มิสลินก็
ครับอันนี้เป็นแม็กซิส
ครับใช่ครับ
มันก็เลย อันนี้กันนี่นะ
ผมก็ขี่ไม่ดีๆอย่างจะได้เหวเฮ้ยเขาก็หักขึ้นบ่ขึ้นเนี่ย
มันก็เลยลงไปซื่อๆลงไปเลย
ครับเนี่ยลงไปเลยๆเชี่ย เขาก็ปัจจุบันได้ขี่เร็วเนี่ย
ขี่มาจ้าๆแล้วครับ
ครับก็เนี่ยกายมากผมก็ยังเต๊ะแกใส่ปีเดทนี่เนี่ย ก่อนยังนี่นะ เฮ้ยยังหน้านี่ครับ เปลี่ยนมาได้บ่ถึง2 เดือนจะดิ
มันจะพูดต่อเลยปีนเลยนะครับ
ว่าไปเลยแต่เจ้าของร้านเขาอู้จ้าแล้วนะเขาอู้ เนี่ย
อันนี้ก็เปิ้ลก็บอกมาแล้วว่า
ครับว่าบ่ต้องขี่เลี้ยวเพราะว่าเจ้าของร้านไอ้ร้านยางนะเขาบอกว่ามันยางคนละยาง บ่ต้องขี่เลี้ยวจ้ะ ลงอ่ะ
อันนี้บางมันปีออกใต้มั้งเนาะ
ครับปีอีกอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย
หนึ่งแต่
มันแต่
ได้แบ่งยางยังรู้ละ อันนี้เนี่ยกี่โลกี่ได้ไหนยางมันอยู่
แต่ต้อง
สองเที่ยวอันนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วเนี่ย
แล้วก็แบบนี้มันบุกปี
ผมไปยังครับก็คือมาเรื่อยๆครับ มาเที่ยวนี่เนี่ยรถออกจะออกจาก ที่กูเนี่ยออกจากตัว ลงรถ ก็พอทุกวันครับ
แต่ว่ามัน ยางคนละยี่ห้อ
ครับ
เป็นอย่างก็มี
ดินไม่คิด
นี่คนเกี่ยวเหรอเนาะ
นี่คือเจ้าของได้ไหนนี่อ่ะ เฮ้ยนะ
ถ้าผมมีต่อหันปีนเลยเนาะมันกำต่อ
มันคนละยี่ห้อยังวัคซีนนี่กัน
ผมบ่เคยกินสักทีไอ้เนี่ย
มีเนี่ยตรงนี้มัน
หลาย
ถ้าเป็นเคน
เบอร์มันลงหลุมนะ
นี่มัน กิโล
มันจะถึง
ก็เล็กตรงไหน
เพราะเล็กไอ้ตีว่ากระจกรถนั่นกะ
อ๋อ
มันจะถึงปลาพักกาดปลาพี่พักของก้า
บ่ถึง บ่มันบ่ได้ลงเร็วไง
ถ้าบ่มี ถ้ามีจอ
มันก็ก่อยลงไงไหลลงไง
บ่มีจอนี่ปีนเลยนะ
อันนั้นตอนอย่างตอนเป้า
เปล่า
เปล่า
ถ้า
3 เมตรอ่ะ15 เมตร
มา15 เมตร รู้สึกว่ามันลงปุ๊บกัน นะขึ้นไงบอกขึ้นไง
ลงใต้ลงประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
เนี่ย
ปล่อยแล้วมันก็บบ ดูพวงมาลัยนี่ดึงบ่ขึ้น
ดึงบ่ขึ้นเลย มันก็เลยผมก็เลยก้อยไป มันก็ไหลๆก็ก้อยไหลไปเรื่อยๆอ่ะ
นักปูนกันพี่
บ่ปูนบ่มี ปูนลงเรียบร้อยไปแล้ว
ไปบ้านม่วงบ้านการมา
ลงบ้านม่วงมาแน่บ้าน ม่วงหมู่7ไอ้ม่วงเกษมไหม
โทรหาเจ้แล้ว
แกมาพอตะกี้อะไรเจ้าของวันนะ
ปีนแล้วมันที่เป็น
ปล่อยมา
โอ้ปาก ลง
ฮะ